พียงแค่คุณมีเงินเดือน 9,000 บาท
ใช่ค่ะ
คุณก็สามารถเป็นเจ้าของคอนโดนี้ได้
กู้ได้เต็มเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นน้องตั้ม
โอ้
ผ่อนแค่เดือนละ 4,500 บาทเท่านั้น
โอ้ว้าว
ไปตั้มกับฟิลเราไปดูโครงการที่ว่าเด็ดจริงๆตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทซอย105นะคะอยู่ในซอยลาซาล
ครับ ครับ
นะคะตอนนี้เราอยู่บนถนนของโครงการแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเด็ดแค่ไหนเป็นโครงการแบบไหน
ครับ ฮะ ครับผมและก็ชื่อโครงการอะไรนะฮะเดี๋ยวตามพวกเรามาเลยนะครับ
โอเคไหม ได้ ครับผม
และเราก็มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมและโครงการที่นี่ชื่อว่าโครงการสิริศรีลาซานนะครับ
โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนที่มีความเจริญมากๆเลยค่ะมีทั้งโรงพยาบาลศิครินทร์มีทั้งสตาร์บัคนะคะ หัวปลาช่องนนทรีนะคะทุกสิ่งล้วนหาได้แม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นมีตั้ง 2-3 สาขานะคะ
คือสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะในส่วนของ
ใช่ค่ะ
shopping center ก็จะมี
ถูกต้อง
แมคโครนะฮะมีบิ๊กซีด้วยนะครับ
ถูก ใช่
เรื่องอาหารการกินเพียบนะฮะ
ค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะก็คือมันจะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองขึ้นมาแต่ขนานคู่กันไปห่างไปอีกประมาณ5กิโลก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะส่วนตั้มมายังไงนะเมื่อกี้
เมื่อเช้านะฮะตั้มเดินทางมาลง BTS Bearing นะครับแล้วก็ต่อแท็กซี่เข้ามานะครับก็จะอยู่ประมาณ 5.8 กิโลนะครับห่างจาก BTS Bearing นี่เองครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสายสีเหลืองนะครับที่จะมีในอนาคตนะฮะก็ห่างอยู่ประมาณ
ค่ะ
900 เมตรนะครับจาก BTS
ส่วนพี่นันเดินทางมาก็ไม่ยากเลยพี่นันขับรถมาเอง
ครับ
พอถึงสี่แยกลาซานพี่นันเลี้ยวขวาเลย
ครับ
เลยศิครินทร์มานิดเดียว
อ๋อครับผม
ก็มาเลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิทซอย105ได้เลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้พี่ว่าเราชักร้อนกันแล้วล่ะ
ใช่ครับพี่
เราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าดีไหมโอเค
ได้เลยครับผม โอเคตามมาเลยครับ
ครับผมดีค่ะ ตั้มฟิล
ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยเบื้องต้นของโครงการนี้ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
โครงการนี้จะเป็นคอนโด low rise 8 ชั้นนะคะมีอยู่3ตึก
ค่ะ
มี280 ยูนิตนะคะส่วนที่จอดรถจะมีอยู่ประมาณ 25% ค่ะ
ครับ
ส่วน type ของมันเนี่ยฟิลมี type อะไรมั่งคะ
เรื่อง type นะคะ โครงการนี้เนี่ยเราจะมีอยู่2 type นะคะ เกินกว่า 90% เนี่ยจะเป็น type Studio เนื้อที่ 27 ตารางเมตร
ครับ
นะคะ ส่วนท่านที่ต้องการที่จะอยากได้ห้อง 1 ห้องนอนนะคะ ก็จะเนื้อที่ประมาณ 50 ตารางเมตรนะคะ ในตัวโครงการเนี่ยเราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตึก ตึก A ตึก B แล้วก็ตึก C
ครับ
ในด้านของตึก A นะคะ จะเป็นส่วนของทิวทัศน์ ตึก C จะเน้นในเรื่องของ Facility ตึก B เนี่ยจะในส่วนที่หันหน้าไปทางด้านถนนสุขุมวิท
วิวเมือง ครับ
นะคะ Facility ทางนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างเอ่ยน้องตั้ม
ครับผมในส่วนของ Facility นะครับก็มีในส่วนของ Fitness Laundry Co-working และก็ในส่วนของครัวนะครับผม
งั้นเราไปชมห้องตัวอย่างกันเลยดีไหมคะน้องตั้มพี่นัน
ดีดีดีไปตามเรา
ได้เลยครับผมเดี๋ยวตามกันมาเลยนะครับ ในส่วนของตึก A กับตึก C นะครับเราจะมีลิฟต์อยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของตึก B จะมีลิฟต์อยู่1ตัวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาขึ้นไปดูห้องตัวอย่างนะครับอยู่ชั้น7เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของชั้น 7 เรียบร้อยแล้วนะครับพี่นันก็คือชั้น
ใช่ตั้ม
7 ตอนนี้จะมีห้องตัวอย่างให้ชม
ถูกต้อง
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมห้องตัวอย่างเลยนะครับตามมาเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ห้องเนี้ยจะเป็นห้องสตูดิโอขนาด 27 ตารางเมตรนะคะ
ครับ
ภายในห้องนี่ตกแต่งไว้ เต็มเลยค่ะก็คือหนึ่งเนี่ยทางโครงการเขาจะแถมในส่วนของฟูก
ครับ
6 ฟุตให้
ครับผม
นะคะมีตู้เย็น
ค่ะเครื่องในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ห้องนี้เราก็จะมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นไมโครเวฟนะครับผมมีกาน้ำร้อน
นะคะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีทีวีนะฮะจอใหญ่มากๆเลยนะครับแถมให้ด้วย
32 นิ้วได้ไหมตั้มหรือมากกว่านั้นพี่ว่า
ได้ น่าจะใหญ่กว่านี้นะฮะน่าจะใหญ่กว่า 32 นิ้วนะฮะแล้วก็แอร์เย็นๆครับผม1เครื่องนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับพี่นันตู้เสื้อผ้าที่นี่ใหญ่มากๆเลยนะฮะ
เออใช่ ครับ ใช่
ขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูนะครับ นี่นะฮะนี่ภายในของตู้เสื้อผ้านะครับมี2ชั้นด้วยกันนะครับผม ใส่ของได้เยอะแยะเลยนะฮะ
ค่อนข้างใหญ่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของตรงหัวเตียงตรงนี้นะฮะก็มีไฟให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงข้างเตียงนะครับผมมีปลั๊กแล้วก็มีตัวเสียบปลั๊กตรงนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็เตียงนอนของที่นี่นะครับพี่นัน 6 ฟุตนะฮะใหญ่มากๆเลยครับ
ครับ ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวตั้มเราไปดูห้องน้ำกัน
ได้ครับ
ค่ะมาดูเลย
ตามมาเลยครับ
ในส่วนของห้องน้ำนี่นะคะเราจะแยกเป็นตรง shower เนี่ยค่ะก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ
ครับ
มีอ่างล้างหน้า นะคะ
มีกระจกด้วยนะฮะ1 บาน
ถูก หรือว่าถ้าบางคนนะคะไม่ชอบห้องน้ำเปียกแห้งอยู่ในที่เดียวกันเราสามารถทำ box shower สำหรับอาบน้ำได้ก็จะกั้นเป็นส่วนแห้งกับส่วนเปียกให้ค่ะ
ครับผมพี่นันครับเมื่อกี้ตอนเข้ามานะฮะก่อนที่จะถึงห้องน้ำตามมองเห็นวิวนะครับเป็นวิวเมืองซึ่งสวยมากๆเลยครับตรงระเบียงห้อง
ครับ ค่ะ
นี่นะครับผม
อืม สวยจริงๆค่ะ
ครับ
อืม
หลายท่านคงอยากจะทราบราคาของห้องนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวไงผมจะพาไปถามพี่ฟิลนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ฟิลครับตอนนี้คือหลายท่านอยากจะทราบในส่วนของราคาของคอนโดนี้แล้วครับพี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับแล้วก็มีการผ่อนซื้อยังไงครับ
ค่ะ ในส่วนคอนโดนี้นะคะจะเข้าร่วมโครงการบ้านล้านหลังของธนาคารธอส.นะคะซึ่งมันจะเป็นส่วนเริ่มต้นราคาที่แค่ 1.29 ล้านบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่มีเงินเดือน 9,000 บาทนะคะสามารถที่จะกู้ได้เต็มกู้ได้เต็ม
กู้ได้เต็ม
เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นน้องตั้ม
โอ้ ดีมากเลยฮะ
ราคา ใช่ค่ะ
ครับ
ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ของเรานะคะอยู่ที่ห้องละ 1.17 ล้านบาท
1.17 เท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพียงแค่คุณมีเงินเดือน 9,000 บาทคุณก็สามารถเป็นเจ้าของคอนโดนี้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ 4,500 บาทเท่านั้น
อ๋อว้าว
ส่วนเงื่อนไขลึกๆนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการกู้แบงก์หรือว่าการผ่อนนะคะถ้าท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้นะคะติดต่อฟิลที่ 063-391-8882
หรือติดต่อมาได้ที่ตั้มเลยนะครับ 095-993-4843 ครับ แล้วก็พี่นัน
ส่วนพี่นัน
หรือติดต่อที่อภัสนันนะคะ
ครับผม
เบอร์โทร 063-642-4295 ค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมขอฝากเพจบ้านของขวัญไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเรา3คนขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ